สวัสดีค่ะ พบกับเก๋อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะ เก๋อยู่กับรถนะคะ รุ่น Next-gen Ranger เป็นตอนเดียวนะคะ 4x4 นะคะ ของคันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 707,000 บาทนะคะ ในตัวของเครื่องยนต์นะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตร ให้กำลังแรงม้า 170 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 405 นิวตันเมตรนะคะ ในรุ่นนี้นะคะ มีให้เลือกถึง 3 สีเลยนะคะ สีดำ สีขาว แล้วก็สีบรอนซ์เงินนะคะ ในส่วนที่เก๋มารีวิวคันนี้นะคะ เป็นสีดำนะคะ คันนี้มีอุปกรณ์ตกแต่งนะคะ เดี๋ยวเก๋พาไปนำชมนะคะ ว่าคันนี้แต่งอะไรบ้างค่ะ ไปกันเลยค่ะ ด้านหน้านะคะได้มีการเปลี่ยนนะคะ ชุดกระจังหน้านะคะ เป็นตัวอักษรนะคะ FORD นะคะทำเป็นสีดำนะคะขีบด้วย ขีบนะคะ หรือขอบสีแดงนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกสีของตัวฟอนต์ได้นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวกระจังนะคะ ก็มีไฟจิ๋วนะคะ 3 จุดให้ด้วยนะคะ ก็ในส่วนของไฟจิ๋วนะคะ มีสีเหลืองกับสีขาวนะคะ ลูกค้าก็ สั่งได้เลยนะคะ ไฟหน้านะคะในรุ่น 4x4 ตอนเดียวนะคะ เป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector นะคะ แล้วก็ในส่วนของคันนี้นะคะ ติดตั้งเพิ่มเติมนะคะ เป็นครอบไฟหน้านะคะ แล้วก็ในส่วนของชุดกระจังหน้านะคะ ก็จะเป็นสีดำนะคะทำให้ง่ายนะคะ ต่อการบำรุงรักษานะคะ แล้วก็ในส่วนของไฟตัดหมอกนะคะ ก็ติดตั้งเพิ่มเติมนะคะ ด้านข้างกันเลยค่ะ ติดตั้งนะคะเป็นคิ้วล้อ 6 นิ้วนะคะ แบบมีหมุดนะคะ ล้อของตอนเดียว 4x4 นะคะ ก็เป็นล้อกระทะนะคะแล้ว16 นิ้วนะคะ เดิมๆนะคะคันนี้นะคะได้มีการเปลี่ยนนะคะ เป็นตัวของแม็กนะคะ เป็นของ Oasis นะคะ แล้วก็ในตัวของไซส์ยางนะคะคันนี้ก็ติดตั้งเป็นไซส์ยาง 265 70 R16 นะคะ ยางก็เป็นของ Hankook นะคะ กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวนะคะ ในตัวของกระจกนะคะ ก็จะเป็นสีดำด้านนะคะ ปรับเป็นไฟฟ้านะคะกันสาดติดตั้งให้แล้วนะคะ แล้วก็ฟิล์มติดตั้งให้เป็นฟิล์มเซรามิกนะคะ เบ้ารองมือกันรอยนะคะ ก็ติดตั้งให้นะคะ แล้วก็ในมือจับของ 4x4 นะคะ เป็นสีดำด้านนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะเป็นสติกเกอร์ที่ลูกค้านะคะ ให้เราออกแบบให้นะคะ เป็นชื่อของลูกค้านะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวบันไดข้างนะคะ รุ่นตอนเดียว 4x4 ไม่มีนะคะ คันนี้ติดตั้งเพิ่มค่ะ ติดตั้งเพิ่มนะคะ เป็นของ ลีมิเลตนะคะ เป็นตะแกรงนะคะ รักษาง่ายนะคะ ด้านท้ายนะคะในส่วนของตัวไฟนะคะ ไฟก็เป็นไฟ multi-reflector นะคะ ก็ติดตั้งเพิ่มเติมนะคะ เป็น ครอบไฟท้ายนะคะ ตัวอักษรนะคะ สัญลักษณ์4x4 นะคะ แล้วก็โลโก้ฟอร์ดนะคะ ในส่วนของตัว 4x4 นะคะ กันชนหลังไม่มีนะคะ คันนี้ติดตั้งเป็นกันชนเหล็กนะคะ พร้อมด้วยห่วงลากจูงนะคะ สีแดงทั้งสองข้างนะคะ แล้วก็มีไฟส่องกรอบป้ายทะเบียน เดี๋ยวเราไปดูภายในกันค่ะ ห้องโดยสารของตอนเดียว 4x4 นะคะ ในตัวเบาะนะคะ ก็จะเป็นเบาะผ้านะคะ คันนี้นะคะ มีการเปลี่ยนนะคะ เป็นเบาะหนังนะคะ เดินด้ายสีแดงนะคะ แล้วก็ที่พนักพิงนะคะ ปักโลโก้นะคะ Next-gen Ranger นะคะ แล้วก็ตัวคอนโซลนะคะ เป็นสีดำด้านนะคะ ให้ง่ายนะคะ ต่อการดูแลรักษานะคะ เพราะว่ารถนะคะ เน้นเอาไปใช้งานนะคะ ในส่วนของตัวหน้าจอนะคะ เป็นแบบสัมผัสนะคะ 10.1 นิ้วนะคะ สามารถเชื่อมต่อนะคะ Apple CarPlay Auto Android นะคะ รองรับในส่วนของแอปพลิเคชันของ Ford Pass นะคะ แล้วก็ในรุ่นของตอนเดียว 4x4 นะคะ ยังมีดิฟล็อกหลังนะคะ เป็นไฟฟ้าด้วยนะคะ แล้วก็ในหมวดของ 4x4 นะคะใช้งานง่ายนะคะ โดยการใช้บิดนะคะ หน้าจอดิจิตอลเรือนไมล์นะคะ ก็เป็นแบบ 8 นิ้วนะคะ พวงมาลัยนะคะของในรุ่นตอนเดียว 4x4 นะคะ ก็เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ ปรับระดับนะคะได้ถึง 4 ทิศทางนะคะ ตัวกุญแจนะคะ ก็เป็นกุญแจรีโมท 1 ดอกนะคะ กุญแจสำรอง 1 ดอกนะคะ แล้วก็ในการ ของตัวเปิดปิดไฟหน้านะคะ ในรุ่นนี้ก็ให้เป็นอัตโนมัติมาด้วยค่ะ ในรุ่นของตอนเดียว 4x4 นะคะ ยังให้ตัวของระบบเบรก ABS นะคะ แล้วก็ระบบกระจายแรงเบรกนะคะ EBD มาให้ด้วยนะคะถุงลมนะคะ ให้ถึง 2 ลูกนะคะ แล้วก็ในส่วนของโทรออกฉุกเฉินก็มีมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าลูกค้านะคะชอบนะคะ ในส่วนของตัวตอนเดียว 4x4 นะคะ เน้นเอาไปใช้งานนะคะ เข้าไร่เข้าสวนนะคะ ก็สามารถติดต่อหาเกตได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 083-713-1888 add ไลน์จากเบอร์โทรได้เลยนะคะ เก๋ฝากช่องทาง YouTube ด้วยนะคะ ชื่อช่อง Ford เก๋ Channel ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะคะ ไม่ชอบก็กดมานะคะ แล้วพบกันในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ